เพื่อนๆครับ ตอนนี้ทุกคนคงจะสะเทือนใจกับข่าวที่มีสีกานะสึกพระชั้นราชาคณะถึง 8 รูปนะครับ ก็ต้องบอกก่อนอันดับแรกอย่าเพิ่งเสื่อมศรัทธากับพระศาสนานะ คนที่โดนสึกพวกนั้นไม่ใช่พระนะครับ เป็นแค่คนไม่ดีใส่คอสตูมเป็นพระเท่านั้นเองนะครับ อย่าได้เสื่อมศรัทธาเด็ดขาด เพราะว่าศรัทธาเนี่ยกว่าจะสร้างเงินมาได้ใช้เวลาหลายภพหลายชาติมากๆเลยนะครับ ศาสนาพุทธของเรามีพระที่เป็นพระอริยสงฆ์มากมายนะครับ ทั้งที่บวชแล้วและยังไม่ได้บวชนะ เราต้องมองพระในลักษณะนั้น พระสมมุติสงฆ์ที่โกนหัวเข้าไปนุ่งนะจีวรนั้นน่ะ ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปยังไม่ใช่พระที่แท้จริงในทางศาสนาพุทธนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยเราต้องแยกแยะพระให้ออกให้ชัดเจนนะครับ ที่เราทำบุญใส่บาตรทุกวันกับสมมุติสงฆ์แล้วก็ทำไปเพื่อบำรุงหล่อเลี้ยงศาสนา แต่ว่าพระที่แท้ที่เราจะต้องเชื่อฟังเคารพกราบไหว้นั้นคือพระอริยสงฆ์นะครับ ซึ่งก็ยังมีอยู่มากมายในประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมจะลองวิเคราะห์นะว่าคุณสีกากรเนี่ยเขาเป็นโรคอาจจะต้องบอกอาจจะเป็นโรคทางจิตเวชโรคหนึ่งนะที่เขาเรียกว่า borderline personality disorder นะครับหรือ BPD นะซึ่งโรคเนี่ยนะครับเคยมีข่าวสมัยก่อนนะครับที่บอกว่า อดีตแฟนสาวของจอห์นนี่เดปป์เนี่ยป่วยเป็นโรค BPD แต่ตอนนั้นผมเชื่อว่าคนยังไม่สนใจมากนะครับ โรคนี้เนี่ยถ้าแบบแปลเป็นไทยเลยต้องบอกว่าเป็นโรคดีใจหายร้ายสุดขั้วนะโรคนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังนะครับ Borderline Personality Disorder เนี่ยนะครับเป็นโรคทางจิตเวชชนิดหนึ่งที่ส่งผลต่อการคิด วิธีการคิดของผู้ป่วยที่เขาคิดถึงตัวเองและคิดถึงคนอื่น ที่ผิดปกติไปนะครับรวมถึงมีการกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคนไข้ด้วยนะครับโดยผู้ป่วยเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับ self image นะครับการควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมของตัวเองนะครับ แล้วพอไปมีความสัมพันธ์เนี่ยกับผู้อื่นผู้ป่วยไม่สามารถที่จะรักษาความสัมพันธ์กับตัวเองกับคนอื่นเนี่ยในระยะยาวๆได้นะเขาจะรักษาความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ได้นะครับซึ่งก็ตัวเองก็จะเผชิญกับความทุกข์ทรมานนะครับเนื่องจากต้องเจอกับปัญหาชีวิตอย่างมากมายเห็นไหมเขาจะต้องพบกับพระ ราชาคณะผู้ใหญ่องค์หนึ่งแล้วก็ไปหากับอีกคนหนึ่งไปหาอีกคนหนึ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าในบางรายเนี่ยมีความพยายามที่จะฆ่าตัวตายด้วย นะทีนี้เราต้องมาเช็คกัน ว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็น borderline personality disorder บ้างนะครับในเมืองไทยเนี่ยมีเกณฑ์การวินิจฉัยนะครับซึ่งเขาเรียกว่า DSM-5 นะครับเอาไว้ประเมินนะครับนะ มีอาการประมาณนี้ครับเพื่อนๆหนึ่งก็คือเขาจะมีความรู้สึกว่างเปล่าอย่างต่อเนื่องนะ chronic feelings of emptiness นะครับมีความรู้สึกตัวเองว่างเปล่านะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงทุกวันโดยแต่ละอารมณ์มีความเข้มข้นมาก เช่นเวลาที่เศร้าเศร้ามาก วิตกกังวลก็จะวิตกกังวลมากเวลาที่หงุดหงิดฉุนเฉียวก็จะมากกว่าคนปกตินะแต่อารมณ์เหล่านั้นจะอยู่ไม่นานนะครับนะ เป็นแป๊บหนึ่งแล้วก็จะหายไปแล้วก็จะเปลี่ยนอารมณ์ไปนะครับก็เขาบอกว่าพบได้น้อยอ่ะที่ผู้ป่วยจะมีอารมณ์ใดอารมณ์เดียวกันอยู่นานติดต่อกันหลายๆวันนะคือแต่ละวันก็จะมีอารมณ์สลับกันไปนะครับ ข้อที่3เขาจะมีความพยายามอย่างมากเลยครับที่จะไม่ให้ตัวเองเนี่ยถูกทอดทิ้ง นะเพราะว่าผู้ป่วยโรคนี้จะกลัวการถูกทอดทิ้งเป็นอย่างมากนะครับ เขาจะมีการรับรู้เกี่ยวกับตัวเองที่ไม่มั่นคง จึงมีลักษณะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ บางรายก็จะมีความรู้สึกหุนหันพลันแล่นนะขาดการยับยั้งชั่งใจมีพฤติกรรมเสี่ยงที่เป็นอันตรายต่อตนเองได้เช่นบางทีเนี่ยไปช้อปปิ้ง นะจ่ายเงินแบบไม่ยั้งคิด บางคนเนี่ยอย่างมีเพศสัมพันธ์ก็จะมีเพศสัมพันธ์แบบที่ไม่ปลอดภัย บางคนใช้สารเสพติดนะขับรถนี่ก็บางทีขับรถแบบเร็วมากเลย ถ้ากินก็กินไม่หยุดเลยกลายเป็นพวก binge disorder eating disorder ได้นะครับ ถ้าโกรธ จะโกรธแบบรุนแรงไม่สมเหตุสมผลครับ นะและแสดงอารมณ์โกรธออกมาแบบที่ควบคุมตัวเองไม่ได้นะเช่นเข้าไปใช้กำลังเนี่ยทำร้ายคนอื่นเลยนะครับ แล้วมีความที่รักแรงเกลียดแรง เวลาที่มีความสัมพันธ์กับใครก็จะมีพฤติกรรมที่ไม่คงเส้นคงวาเช่นเวลาที่รู้สึกดีด้วยกันรักกันเนี่ยโหมากเลยนะครับแต่พอทำอะไรที่ไม่พอใจปั๊บโกรธมากเลยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นรักแรงเกลียดแรงนะครับ ในบางรายเนี่ยต้องบอกว่ามีพฤติกรรมพยายามที่จะฆ่าตัวตายด้วยนะเพราะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ถ้ามีความเครียดสูงนะครับก็อาจจะเกิดความคิดหวาดระแวงนะมี อาการกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่า dissociative symptoms นะครับเช่น จำอะไรไม่ได้ไปชั่วครั้งชั่วคราวหรือบางคนก็ตัดขาดตัวเองออกมาจากโลกความเป็นจริงออกมาเลยนะครับ ในบางช่วงนี้ผู้ป่วยอาจมีอาการของโรคจิตได้นะครับโรคจิตก็คือ เข้าใจสำคัญตัวเองผิดนะจากตัวเองเป็นคนอื่นคนอื่นเป็นตัวเองนะครับ ทีนี้ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นล่ะมีสาเหตุไหมโรคนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีนะสาเหตุส่วนหนึ่งที่บอกว่าอาจจะมีได้ก็คืออาจจะมีพันธุกรรมนะครับเป็นไปได้เหมือนกันที่มีต้นตระกูลที่เคยเป็นป่วยเป็นโรคนี้แล้วต่อมาตัวเองก็มาเป็นโรคนี้ บางคนมีความผิดปกติของสมองครับบุคคลที่มีการเปลี่ยนแปลงของสมองในส่วนที่ทำงานเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ยับยั้งชั่งใจนะครับหรือบางคนเนี่ยมีสารสื่อประสาทเช่นลักษณะของซีโรโทนินที่ผิดปกติไปก็จะมีผลที่ทำให้เป็นโรคนี้ได้นะครับ หรือในบางคนเนี่ยมีความเครียดที่รุนแรงตั้งแต่ตอนที่สมัยตัวเองเนี่ยเป็นเด็กๆนะครับอันนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้เป็นโรคนี้ได้หรือบางคนไปใช้สารเสพติดมาก่อนนะครับ วิธีก็คือถ้าตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นโรคนี้นะครับก็ไปรักษากับหมอจิตเวชนะครับมีทั้งจิตบำบัดและการรักษาด้วยยานะ ในสีกากรในรายนี้เนี่ยผม มองดูเนี่ยเขามีลักษณะของ personality disorder อย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน ซึ่งก็คงคิดว่าจะเป็นพวก borderline personality disorder นี่แหละนะครับ ก็ แน่นอนเธอ ทำเหมือนกับทำผิด ต่อวงการศาสนา ซึ่งอันนั้นก็เป็นเวรเป็นกรรมที่ต้องรับไปนะครับ แต่แน่นอนโทษผู้หญิงคนเดียวไม่ได้ พระ บอกบวชเป็นพระก็ไม่ได้ คนเหล่านั้น ก็ผิดเช่นกันนะครับ และก็จะขอย้ำกับทุกท่านนะท่านผู้ชมทุกท่านบอกว่าคนเหล่านั้นเนี่ยอย่ามองพวกเขาเป็นพระ นะครับเขาเป็นแค่คนธรรมดาเป็นลูกชาวบ้านคนหนึ่งที่บวชโกนหัวแล้วก็นุ่งเหลืองห่มเหลืองห่มจีวรของพระพุทธศาสนาเท่านั้นนะครับอย่าไปมองว่าเขาเป็นพระเหตุผลเพราะว่าถ้าเรามองว่าเขาเป็นพระเราจะบอกว่าพระทำไม่ดีพระทำโน้นทำนี้ นะแต่ในท้ายที่สุดแล้วเราก็เสื่อมศรัทธาจากศาสนาเองเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ ไม่ใช่พระนะครับ พระจริงๆในศาสนาพุทธคือพระอริยสงฆ์นะซึ่งมีตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปนะครับคนเหล่านั้นยังมีอยู่มากมายในประเทศนะ ผมยืนยันนะผมยืนยันเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมมีความรู้สึกว่าผม คุ้นเคยสัมผัสได้ถึงพระที่เป็นพระอริยสงฆ์เหล่านั้นแล้วก็ผมพบว่ายังมีอยู่อีกมากมายเลยครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะก็อย่าเสื่อมศรัทธาเด็ดขาดวันนี้เอามาวินิจฉัยทางการแพทย์ให้ทุกท่านได้ฟังด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยกันกระจายข่าวนี้ออกไปด้วยคนเราจะได้ไม่เสื่อมศรัทธาจากพระพุทธศาสนานะครับ Your friend is a doctor ครับ Dr.V Channel.